เราไม่ติดต่อหมอ <laughs> ไม่มีใครถามอะไรมาเลย
มาถ่ายรูป
<laughs> มีมีคนติดต่อหมอ มีคนติดต่อหมอ เลยได้ไปช้า ข้าวต้ม ข้าวต้มจืด
คือคือกดถ่ายทีหลัง ก่อนที่จะพูดร้านข้าวต้ม
อ๋อเหรอ ข้าวต้มจืดๆซากุระ มี อะไรเนี่ย ตรงนี้ทัวร์ไกด์ จินแฮกันฮันจี มาดูซากุระ ดอกพ็อดกด นี่มันซากุระ นี่มันเป็นทางซากุระเห็นไหม เธอเป็นไรอ่ะ
อยู่ที่ไหน ผึ้ง ผึ้งข้างหลัง
แถวต่อถ่ายรูปบนรถไฟ สวยงาม พี ดี พี เอ ป่ะ น่าเกลียดมาก <laughs> นี่ต้องถ่ายอย่างงี้ปะ นี่ มาดูซากุระ
เธอก็ยืนขึ้นดิ
เรายืน เรายืนอยู่ แย่นะ หมู่บ้าน คัมชอน เนี่ย เป็นทางเดิน โอ้ยติดมนุษย์ ผมหมู่บ้านคัมชอน อ่ะ ชิมดิ
ร้อน
โอเค เป็นอย่างนี้เหรอ เป็นถั่วแดง ฮะ ร้อน เป็นไง อะไรดี ร้อนร้อน อ้าว เท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งอย่างละสามพัน น่ากินมาก ร้อน เป็นไง เป็นไง เออ คัมชอนวิลเลจ ขานิดเดียว <laughs> ฮัลโหล คัมชอน หมู่บ้าน ที่มี วีดีมีภาพ ภาพ ภาพ ภาพฝาผนังอะ ให้เวลาชั่วโมงเดียว กินข้าวก็หมดแล้ว คัมชอน ดาราเด่น มองไปข้างนอก และแถวที่ยาวมาก อ่า เขาแนะนำ แนะนำทำไม ป่า ป่า ลูกปิ๊กสองอัน อันนี้หมื่นสอง อันนี้สี่พัน ฮ่าฮ่า ฮ่ามาช้าเลย อ่าพูดนั่น นั่นนั่นนั่น โด อะไรนะ ชงโด
เดี๋ยว
ชองโด มี อันนี้ อะไรนะ
กระเช้า
กระเช้า เป็นทะเลเย่ เขาบอกว่าไฮไลท์คือสะพานสองชั้น ใช่หรอ
ก็นี่ไงหนึ่งสอง
นี่เหมือนเขากำลังเก็บสาหร่าย สาหร่ายสไปรูลิน่า ท่ามกลางกระเช้ามากมาย แต่เขาบอกว่าห้ามเก็บสาหร่ายหรือเปล่า ห้ามตกปลา แต่ว่านั่นไง ทำอะไรกัน ว้าว มากมาย ส่อง ส่อง อะไร ปลาร้านขายปลา แต่กินไม่ได้เฮ้กินหอยอันนี้จังเลย ฮานา โปเตโต้ฮานา ร้อน ฮ่าร้อน โบสถ์ ที่เข้าไม่ได้ มาเพื่อซื้อ ขนมเท่านั้น
เนี่ยเธอถ่ายอันนี้ไว้ ขับมอไซค์จะได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยแย่มากนี่เรากำลังนี่เราจะไปวัด นี่เราอยู่วัด วัดอะไรก็ไม่รู้ เป็นติดทะเล แมวน้ำน่ารักมาก น่ารักมาก มีทำบุญมากมายด้วยข้าวสาร และเทียน วิวบนสุด ตอนนี้เขาปล่อยให้เรามาหาอะไรกินเอง
อืม
แนะนำ อ่าหอยปังมือ ร้านที่กินไม่มี ต่างชาติเลย หอยปังมือ อืมหวานหวาน